สวัสดีครับ มาพบกับช่อง cha ดำนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ แมตช์ประเดิมสนามของทีมชาติอาเจนติน่าของเมสซี่นะครับ ประเดิมแบบช็อกโลกเลยนะครับ พ่ายกับทีมจากเอเชียทีมซาอุดินะครับ เรียกได้ว่าช็อกคนทั้งโลกมากเลย เดี๋ยวเรามาดูคะแนนของแต่ละคนนะครับ ว่ามีใครสอบผ่านสอบตกนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่างานนี้มีคนสอบตก เดี๋ยวเรามาตัดเกรดนักเตะของอาเจนติน่ากันนะครับ ประเดิมก็แบบช็อกคนทั้งโลกเลยครับ มีหลายรายนะครับที่สอบตก แต่ของเมสซี่เนี่ยถึงแม้จะสอบผ่านแต่ก็ไม่โดดเด่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันเลยนะครับ ว่าใครสอบผ่านสอบตกนะครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับ มาร์ติเนสนะครับ ห้าจุดห้า คือครึ่งแรกเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องออกแรงเซฟมากนะครับ แต่ครึ่งหลังเนี่ยสองประตูที่เสียไปเนี่ยเขาก็หมดสิทธิ์เซฟนะครับ ทั้งเกมเนี่ยซาอุมีโอกาสได้ยิงประมาณสามครั้ง สองครั้งเป็นประตู แต่อาเจนติน่าเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยยิงสี่เข้าหนึ่ง จุดโทษหนึ่ง แต่ว่าล้ำหน้าซะสามนะครับ มาดูกองหลังนะโมลิน่าได้ ห้าจุดห้า นะฮะ ก็นัดนี้ได้มีโอกาสเป็นตัวจริงนะครับ แต่ว่าเติมเกมลุกไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนคริสเตียนเรเมโรนี่ได้ สี่จุดห้า นะ คือสภาพร่างกายยังไม่ฟิตนะครับ ยังไม่เต็มร้อยนะฮะ ครึ่งหลังนี่โดนซาอุเล่นงาน จนต้องเปลี่ยนตัวออกนะครับ โอตาเมนดี้ได้ ห้าจุดห้า นะครับ โอตาเมนดี้เล่นได้แข็งแกร่งมากครับในครึ่งแรกนะครับ ก่อนจะมาที่จะมาพลาดในครึ่งหลังนะครับ โอตาเมนดี้ แต่นัดนี้โดยรวมนี่ ห้าจุดห้า นี่แข็งแกร่งนะครับ ส่วนมาแบ็กซ้ายนะครับ ตายาฟิโก้ครับได้ ห้า นะครับ คือเกมนี้นี่ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมนะครับ ครึ่งหลังเลยโดนเปลี่ยนออกนะครับ เอามากอสอาคุนย่าลงมาแทน กองกลางนี่เดอปอครับ ได้สี่เองครับ เดอปอนี่ออกบอลช้าแล้วก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมนะครับ ส่วนปาเรเดสนี่ก็ไม่ได้ช่วยได้ สี่จุดห้า นะปาเรเดส คือไม่ได้ช่วยให้กองกลางนี่เหนือกว่าคู่แข่งเลยนะครับ โดนกองกลางซาอุนี่บดจนมิดเลยนะครับ ส่วนกองหน้านะครับ อเลฮันโดโกเมสได้ สี่จุดห้า นะ คือไม่สามารถคุกคามกองหลังของซาอุได้เลยนะครับ จนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับ มาถึงเมสซี่นะครับ เมสซี่ได้หกนะครับ มากที่สุดในทีมครับ เมสซี่ได้หกนะครับ เป็นคนยิงจุดโทษให้ทีมออกนำก่อนนะครับ คือมีโอกาสนะเมสซี่มีโอกาสโหม่งนะ แล้วก็มีโอกาสยิงประตู แต่ว่าเป็นลูกล้ำหน้านะ เมสซี่ได้หกได้มากที่สุดเลยนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยพลิกสถานการณ์ให้ทีมกลับมาชนะได้นะส่วนเลาตาโรมาร์ติเนสนี่ได้ สี่จุดห้า นะ คือฟอร์มโดยรวมนี่คือไม่ไม่ไม่ประทับใจเลยนะ มีโอกาสครั้งหนึ่งนะ แต่เป็นลูกล้ำหน้า นองครึ่งหลังนี่แทบไม่มีโอกาสเลยนะ ส่วนดิมาเรียนี่ได้ สี่จุดห้า นะ คือดิมาเรียนี่บอกเลยว่าฟอร์มย่ำแย่มากดิมาเรีย คือไม่สามารถสร้างความอันตรายได้เลยนะ แล้วเล่นช้ามากดิมาเรียเนี่ย ส่วนตัวสำรองนะครับ ตัวสำรองก็กองหลังนะลิซานโดมาร์ติเนสนะที่มาจากแมนยูนะครับ ก็ได้หกนะ ได้หกโหเล่นได้แข็งแกร่งมากนะ ช่วยช่วยทีมได้เยอะเลยในครึ่งหลังอ่ะ คือมีความฟิตกว่าโรเมโรครับ แล้วก็ฮูเลียนอาวาเลสนะ จากแมนซิตี้นะครับ โอ้คนตัวนี้มีความขยันนะ มีความสดนะ มีความขยันเสียดายมีมีเวลาน้อย มีโอกาสโหม่งลูกหนึ่งนะ แต่ว่าไปไปมันไม่มีน้ำหนัก ส่วนตัวสำรองอีกคนหนึ่งนะ เอนโซเฟร์นันเดส ตัวนี้ก็เล่นดีนะครับ แต่ว่ามีเวลาน้อยไปหน่อยได้หกนะ จากเบนฟิก้านะครับ ตัวนี้เล่นดีนะ แล้วก็แบ็กซ้ายนะครับ ที่ลงมาแทนมาคอสคุนย่าก็ได้จุดห้า ห้าจุดห้านะ ตัวนี้ไม่